สวัสดีครับ ผมชื่อนายณรงค์ฤทธิ์สุริยันนักเรียนชั้นม.6/6 เลขที่ 16 นะครับ วันนี้เราจะมาบรรยายกันถึงเรื่องสังคมนิยมกันนะครับผม นำเสนอโดยอาจารย์ยาโนไทยคงคาทิพย์โรงเรียนองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก คือระบบสังคมและการจัดการเศรษฐกิจแบบร่วมมือตลอดจนการเมืองและการสถาปนาการเป็นเจ้าของ ในที่นี้อาจหมายถึงกฎกรรมสิทธิ์และการเสมอภาคซึ่งกันและกัน พลเมืองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือทรัพยากรควบคุมทั้งหมดและตลอดจนการสร้างสังคมนิยมแบบมีความเสมอภาคและเท่าเทียมซึ่งกันและกันเสมอ
Gol!
การผลิตสินค้าและบริการโดยตรงและระดมคุณค่าทางวัตถุในการใช้ประโยชน์ตรงข้ามกับการสะสมทุนกำไรในแนวคิดดั้งเดิมของสังคมนิยม และการประเมินค่าร่วมหรือวัดแรงงานเวลารวมทางการเงินมีสองประการคือ 1. ยึดตามหลักผลิตและรายได้ตามความสามารถและ 2. ประเมินคุณค่าทางทรัพยากรได้อย่างแน่ชัด ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานของสังคมนิยม การกำหนดเป้าหมายของสังคมนิยมเป็นแบบชาตินิยมและนานาชาตินิยม สร้างผ่านพรรคการเมืองและในบางครั้งเป็นอิสระของเหล่าสหภาพและเป็นบรรดาประเทศและประเทศที่กำลังพัฒนาเริ่มจากการขยับตัวของสังคมนิยมซึ่งเป็นการผสมรวมกันกับการตลาดที่มีการแทรกแซงของรัฐในรูปแบบการกระจายรายได้ กฎระเบียบซึ่งควบคุมและการจัดการรายได้ของบริษัทสกุลเงินและทรัพยากรอีกมากมาย ก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอเรื่องสังคมนิยม หวังว่าจะชอบกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดของต้องขอโทษไปมาที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ